สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรลั้ลลา วันนี้พาสมาชิก ทุกท่านมาที่สวนพุทราบอมเบย์พุทราเงินแสน พุทรานี้อยู่ที่บ้านหนองแวงตำบลเขาพระนอนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เอ๊ะวันนี้สวนนี้จะเป็นสวนใครนะ เจ้าของสวนอยู่ไหนนะ ตามมาอยู่ไหนเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยเมื่อนี้บอกภาษาเศร้าแท้เข้าเนาะภาษาอีสานเข้าค่ะเกษตรลั้ลลาวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมสวนนาผู้ค่ะ
จ้า <laughs> จ้า
นาผู้เป็นจังไดแน่ คืองามค่ะคือโดกคืองามคักแท้นี่ เฮ็ดจังไหนนี่วิธีนี่เฮ็ดจังไหนนี่ฮะ
กะ ใส่ยานี่เพิ่นนี่แหละค่ะใส่ยาของอัน บริษัทอีหยังล่ะ
บริษัทยูนิไลค่ะ
อยู่นี่ไล่นี่แหละเพิ่นนี่แหละค่ะบ่รู้จักบริษัทรู้จักแต่ยาเพิ่นเพิ่นเอามาให้ใส่ก็ใส่อยู่
ค่ะ โอ้
ซี่ล่ะ
โอ้โอ้เนาะเนาะค่ะนะ
แม่น
สินค้าเพิ่นดีเลยเนาะนะผู้
แม่นดี
ค่ะ
ประทับใจอีหลีนี่ล่ะสินค้าเพิ่น
ค่ะมานะผู้ย่างมา
เพราะว่าใส่มาหลายแล้วก็บ่เคย ดีจังซี่นะ
ค่ะ
มาใส่อันนี้ก็เลย ถือว่าดีคักอยู่เพราะว่ามันดูแลง่ายกว่ากัน
ค่ะนะผู้อัน
ก็เลยว่าเพิ่นดี
สงสัยค่ะ นี่ค่ะคือเพื่ออย่างนะผู้นี่ สมาชิกหลายคนถามมา
เพื่อว่าให้อันตัวนี้เนี่ย ดึงตัวนี้ลงมาให้เพราะว่ามันขึ้นไปสูงนี่ยาเฮาบ่ถึงนี่ก็เชื้อโรคเชื้อหยังเฮาก็ขึ้นมา
การดูแลการจัดการง่าย
แม่นดูแลง่ายกว่ากันเอาลงมาทางใต้มันก็สิดูแลง่ายเพราะว่าโรคสิบ่มี
สะดวก ค่ะ ค่ะปลูกจักต้นนะผู้เนี่ยทั้งหมดสวนเท่า
70ต้น
จักไร
ไร่เดียว
ไรเดียว
แม่น
อ้าว ค่ะ โอ้โหดกทุกต้นดกทุกต้นเนาะนะผู้
มันก็อยากทีหน่อย
ค่ะ ถ้าสมาชิกท่านใดสนใจหรืออยากมาเรียนรู้นะผู้บอกที่อยู่เพิ่นเนี่ยอีกรอบนึงนะผู้
กลับมาได้บ้านหนองแวงตำบลเขาพระนอนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะมาโลด
ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็ติดต่อทางแม่ทีมเกษตรลั้ลลาของเราเบอร์ที่เบอร์โทร
จ้า
0863663765 ได้ค่ะ
ค่ะ
เนาะหรือว่าเบอร์เจ้าของสวนเดี๋ยวเราจะมี ใต้คอมเมนต์ให้เบอร์เจ้าของสวนท่านไหนต้องการที่จะมาศึกษาแลกเปลี่ยน
ค่ะ
เนาะให้ความรู้ทุกหมู่บ้านเฮาเนี่ย
ค่ะ
เฮ็ดเบิดทุกครัวเรือนบ่นะผู้
บ่เฮ็ดเบิดเด้
ค่ะ
แต่ว่าก็เฮ็ดหลายอยู่
ค่ะ มันก็จะมีผู้ประสบความสำเร็จเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะแต่ว่าสวนของเฮานี่ได้รับการแนะนำจากทีมงานเกษตรมือทองมันบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะเข้ามาดูบ่
มาดูอยู่เพิ่นมาดูอยู่เพิ่นก็มาเรื่อยๆนั่นล่ะ
เพิ่นมาติดตามผลงานเพิ่นเนาะ
มาแม่นมาติดตามผลงานเพิ่นเพิ่นก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่
ค่ะ ตัวแมลงวันทองเนี่ยใส่หยังเฮือมันคือได้ดีแท้นะผู้เห็นสวนอื่นเขาเจ้ากางมุ้งคักพวกโรคของแมลงวันทอง
ใส่อีหยังล่ะเพิ่น
ไฟฟอร์ดสิ
จ้าเอฟฟอร์ดเอฟนี่เพิ่นละลาเพิ่นยังว่า
ไฟฟอร์ดเบนเอพวกโรคพวกล่าเนาะ
แมน แมน
โอ้แสดงว่าปุ๋ยยาเพิ่นดีเด้เนาะ
จ้า
มันเฮ็ดให้
มันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าฉีดเข้าไปมันก็
สมาชิกเฮามีความ
เขียวดี มันก็บ่ค่อยมันบ่มีโรคว่าอย่างง่ายๆแม่นเด้อ
รากเดินดี พอดีทุกอย่างรากมันเดินรากมันดีมันก็สิ ส่งไปสู่ลำต้นออกแตกกิ่งขยายออกไปเนาะนะผู้
แม่น แม่น จ้า
ค่ะ
เอานั่นเข้าไปมันก็
เขาใส่และในรากลำต้นอยู่ด้วยเนาะ
ใส่ตัว
รากโอ
เริ่มแรกใส่เลยล่ะพอตัดกิ่งนี่
้
เลาะ มันสิโป่งนี่เฮา
ค่ะ
ล้างลำต้นมันเลย
จ้ารากลำต้นเนี่ยเพื่อหยังนะผู้ห่วงอยู่บ่
เพื่อเชื้อรา
เชื้อรา
แม่น
หนอนแมลง
แม่น
ไข่
แม่น
ที่อยู่ในพื้นดินแล้วก็อยู่ในลำเปลือกของต้นพุทราเนาะ
แม่นอยู่ มันหนอนมันสิชอบที่มาอยู่น้ำเปียกกันนี่เปียกดำเปียกหยังมันนี่บัดเวลานั้นมาพอมีอันนี้มามันก็ไข่ขึ้นมา มันก็ขึ้นมา หาลำหาใบหายอดมันก็ไปเฮ็ดให้ยอดเฮานี่ พันออดหลอดแอแลดเขาเลยนี่ มันสิไปไข่ใส่หันละมันนี่มันสิเพ พันออกใส่หันละ
สรุปแล้วเขาต้องล้างก่อนเนาะการจัดการพื้นดินทุกอย่างมันอยู่ที่พื้นดินทุกอย่าง
ล้างซะก่อน
หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแปลงที่ผิวดินแล้วเนี่ยมันจะส่งผล ไม่ให้มีแมลงมีหนอนมีไข่อะไรลำเลียงขึ้นลำต้นมัน
แม่น แม่น
ส่งผลถึงยอด
จ้าจ้า
เป็นการจัดการที่ดีมากๆเลยค่ะแนะนำให้สมาชิกทุกท่านที่ปลูกพุทรา ปฏิบัติการเหตุการณ์เนาะ
จ้า
แล้วมันจะ save ต้นทุน save cost เราได้เลยปกติถ้าเกิดเราไม่ล้างเนี่ยเราจะเสียเงินค่าปุ๋ยค่ายาเยอะมากเลย
ค่าปุ๋ยค่ายาแล้วก็เอามันบ่ไหวละ
เอาไม่อยู่
เพราะว่า โรคมันก็ขึ้นจากนี้ละ
ค่ะ
ขึ้นไปมันสิเฮ็ดให้เป็น เพื่ออีหยังล่ะเขาเอิ้นเพื่อคังบ่เฮาบีบแล้วมันสิเป็นแดงๆคือเลือดนี่
แต่เข้าไปเพียอ่อนหรือว่าบ้านถ้าเอิ้นเพียข้าง
ย่อย เพียคัง
เนี่ยพ่อเฮามีการล้างแปลงล้างน้ำต้นแล้ว ปัญหาตรงนี้จะหมดไปไม่มีเลย บ่มีเลย
เพีย
แล้วเราจะ save ต้นทุน
เพียตัวนั้น
save ค่ายาเราเยอะ
มันสิมาจับตัวจังซี่ล่ะนี่นี่ จับเลยได้นี่อ่อนๆนี่
ปกติมีแต่ปีนี้ไม่มีเลยไม่เห็นเลย
บ่มีเลยบ่ได้ขาจักเที่ย
โอ
เพราะเฮาเฮ็ดอันนี้แล้ว
้ ปกติน่ะเพิ่นบอกว่าหม่องนี้เนี่ยมันสิมีพวกเพียพวกอ่อน
แม่น
อันนี้เห็นเลยบ่มี
บ
จะไม่เห็นเลย
่มี
ค่ะ
ปีมันสิมีเลยนี่มันสิไปจับอยู่นี่ กินน้ำตัวนี้ให้ตัวนี้กูดเข้ากูดเข้ายืดออกก็บ่ได้
สวนไหนมีปัญหาแบบนี้นะปรึกษาทีมเกษตรมือทองเราได้นะคะน่าจะมีปัญหานะไม่ใช่หน้าหรอกต้องมีแน่ๆค่ะ
มี
มีแน่ ค่ะแต่สวนเราเนี่ยมีการล้างแปลงแล้วไม่มีรับประกันเลย 100% ไม่มีให้เห็นเลยค่ะ ค่ะการดูแลรักษาก็ง่าย
เพราะว่าเพราะแต่อันเฮานี่มันโป่งขึ้นมา พ่อคานี่เนาะมันเริ่มโป่งขึ้นมานี่มันสิตุปูติปี ซุ่มใดที่อันมาอยากได้อันยอดน้ำเฮาได้ตาน้ำเฮาไปติด เขาว่าอู้ไปเอาสวนยายนั่นมีแต่ยอดใหญ่ๆเขาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดจังซี่
อืม
เอาสุก็ไปหยังจังบ่อน เอายาล้างตัวล้างหยังมันมีเสียรามันเกิดขึ้นมามันก็นอมุกสันตัวสูบ่เฮ็ดมันก็เป็นนั่นแล้วเฮาว่า โอ้ยหมู่ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว โอ้ย สูก็ได้เพิ่นก็คือมาโฆษณาอยู่ก็สูก็คือจังเห็นนำกันกูคนสูก็คือจังบ่เอาเฮ็ด โอ้ยข่อยซื้ออยู่ข่อยบ่ได้เฮ็ดได้ยายข่อยเอาฉีดโอ้ยเพิ่นให้ล้างต่อซะก่อน
อืม อืม
ฉีดก็อีกฉีดล้างต่อนี่เฮาก็ล้าง
โอ้
ล้างขึ้นมานี่เวลา มันโป่งขึ้นมานี่มันบ่มีโรคกินมันนี่มันก็ขึ้นได้งามได้สวย
ค่ะ
นอก็ใหญ่เพี้ยนง่าย
อืม อืม ตอนนี้ก็ยังทันค่ะสมาชิกท่านไหนสนใจที่จะล้างลำต้นก็ยังทันค่ะเพราะว่าตัว
ท่านทั้งนี้ก็ล้างได้คือกัน
ล้างลำต้นเราเนี่ยไม่ได้เฉพาะล้างลำต้นค่ะเราได้ใบด้วยได้พวกเชื้อราด้วยค่ะได้เชื้อราได้เพลี้ยอ่อนด้วย ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
เอามาแล้วเฮาก็มา
ค่ะ
ละลายใส่กันกับน้ำ ใส่กันกับน้ำแล้วก็ น้ำ อัน บัวนึงนี่บัวหดสวนเฮานี่เฮาเอิ้นบัวแม่นบ่
อืม
เอาใส่นี่มันสิได้ ประมาณ4ต้นบัวนึง
ค่ะเทคนิคการราดของน้าภูเนี่ย ราดแบบยังไงคะมีวิธีทำให้ดูหน่อย
ราดเลยนี่ราดอ้อมไปเบิดเลย
ราดโคนด้วยแล้วก็บริเวณพื้นดินด้วยใช่ไหมคะ
ราดนี่นำ นี่เพื่อนนี่
ราดพื้นดินด้วยเพื่อ ไข่แมลงมันจะวางอยู่ข้างนอก
แมนบ่ให้มันเพราะว่าให้มันตาย เฮาราดตัวนี้นำเลยนี่
ค่ะ อืม
อย่างน้อยอาทิตย์ละเที่ย
ค่ะ
อย่างสิบ่ลดอีหลีนี่คืออาทิตย์ละเที่ยอาทิตย์ละเที่ย
ค่ะ
แม่นเดี๋ยวนี้ก็ราดคือกันได้ยังนี่
ค่ะ
อาทิตย์ละเที่ย
โอ้
เพราะว่าป้องกัน
อืม ลำต้นสวยลำต้นดีมาก
คันเฮาบ่เฮ็ดไว้ คันเกิดมันขึ้นเฮาก็เสียดาย คันมันขึ้นไปทำได้ของเฮา
ค่ะ
คันขึ้นไปจังซี่แฮงเฮ็ดเอายากเด้บ่คือเฮาดูแลแต่ไว้แต่ไตแต่ไตเด้
อ่า
เพราะว่าอันนี้มันงาหลายแล้ว
ค่ะ
บ่ฮู้ว่ามันสิไปลี้ไปซ่อนอยู่แจใด
อื
โลกของโลกมันนั่น
ม ค่ะ
เฮาก็ต้อง เฮ็ดมันไว้แต่ตอนนี้เลย
การล้างลำต้น ต้องสำคัญเป็นจุดที่สำคัญเลยล้างเฉพาะตรงเนี้ยถ้าเกิดตรงนี้ล้างเนี่ยมันก็คือสายไปซะแล้ว
สำคัญเด้ มันสายไปซะแล้ว
เพราะว่ามันแผ่กิ่งไปแล้วแต่ว่า
มันแพร่แล้วเพราะว่างามันหลายบ่ฮู้มันสิไปลดส้นอยู่แจใดนี่มันบ่อึดแต่หม่องส้น
ค่ะ อืม
อันจำนี้นี่เฮาขามันได้ล่ะมันขึ้นมามันก็สวยงามมันบ่มีโรคสิเบียดเบียนมันขึ้นก็ง่าย
ค่ะ
ข้าวเดียวมันก็ใหญ่
อืมอืม
แม่นตัดรุ่นหมู่ก็ใหญ่ก็กายเขา
ค่ะอืม
เขาจะว่ายายนี่เจ้าคือตัดหนึ่งหันของเจ้าคือสิขึ้นข้างแล้ว เว้ยกูก็บ่ฮู้คือกันล่ะเนาะว่าซั่นเนาะ
เนี่ยเป็นเทคนิคดีๆที่เป็นกลเม็ดเคล็ดลับก็ไม่ใช่เคล็ดลับค่ะเป็นที่ว่าเราเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อแล้วเอามาปฏิบัติตามเนี่ย
เพราะว่า เฮาก็
ผลลัพธ์มันก็ได้ดีขนาดนี้นะคะ
เฮ็ดสวนเนาะเฮาก็ใส่สมองจักหน่อย มีการว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดมันสิออกมาดีเฮาก็เฮ็ดอยู่ในสมองของเฮานี่ล่ะ
ค่ะค่ะอันเนี้ยก็เป็นคำจากผู้ใช้จริงนะใช้จริงแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันให้
แม่น เฮาก็ใช้ เทคนิคของเฮาอยู่หั้นล่ะ
กับสมาชิกเราค่ะค่ะวันนี้ที่เกษตรลั้ลลาของเราก็ขอขอบคุณนะภูค่ะที่ได้มาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ให้สมาชิกเราได้รับรู้การท่านไหนสามารถที่จะนำเทคนิคตรงนี้ไปปรับใช้ในสวนพุทราเราได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ย นะเออสวยสวย